นะครับตอนแรกๆนะครับรุ่นแรกๆอันนี้เป็นกันทุกคนนะครับผมก็เป็นครับอาจารย์
ใช่ครับ เคยมีฮะสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งงานใหญ่ๆนะครับคนจูงเป็นลุงครับ
เมื่อก่อน ใช่ครับ
คนเดินตามหลังเป็นป้ากับหลาน
ใช่
คอยเอาไม้แหย่ ใส่รองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำเดี๋ยวหลุดโอ้โหวิ่งกลับไปเก็บรองเท้าอยู่ด้วยครับคนนะครับ
แต่ก็สนุกครับอาจารย์ วงการพี่น้องคนเลี้ยงควายของเราจริงใจครับ
ก็เป็นการพัฒนานะครับในเรื่องของการ ประกวดที่เป็นมาตรฐานขึ้นนะครับเรายังไม่พูดว่าเป็นมาตรฐานสากล
ครับ
แต่ถือว่าเป็นมาตรฐานของประเทศไทยแล้วก็เชื่อว่านะครับ ที่ห้วยแถลงนะครับเมื่อปีก่อนนะครับที่เรามีการจัดประกวดนะครับก็มีต่างชาติมาดูงานเราพอสมควรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเขมร <laughs> พี่น้องชาวเขมรเนี่ยก็มาดูการประกวดควายเรานะว่าโอ้ต่อไปจะกลับไปทำแบบนี้ว่างั้นนะของเขาก็ยังเหมือนเราเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ แตกต่างจาก สารที่เป็นอันตรายซึ่งเป็นสารเร่งที่จะก่อให้เกิดมะเร็งต่างๆ แต่วัคซีนเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่อยู่ในตัวนะครับจริงๆอ่ะ ในสัตว์เนี่ย ในไก่ยังมีวัคซีนขนาดไก่บรอยเลอร์เนี่ยนะไก่กระทงเนี่ย ใช้เวลา เลี้ยงแค่40 กว่าวัน นี่ก็ทำวัคซีนนะอย่างน้อยต้องทำวัคซีนอย่างสองอย่างนะครับพวกกัมโบโลพวกขี้ขาวพวกนิวคาสเซิลก็ต้องทำพี่น้องแต่เพียง40 กว่าวันก็หายหมดแล้วนะครับเพราะว่าระยะความคุ้ม คือมันหายไปปุ๊บมันก็ไม่คุ้มโรคนั่นแปลว่าในร่างกายมันจะไม่หลงเหลือซึ่งมันจะต่างกับ สารเร่งเนื้อแดงนะครับสารเร่งที่ beta agonist ที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับที่เขามีการตรวจฉี่ตรวจ ในหมูก็เช่นกันในวัวในควายก็เช่นกันอันนี้ก็จะมีความแตกต่างนะครับแต่คนที่กลัวในเรื่องนี้นะครับ ถ้าจะเป็นมุมมองในเรื่องของ ปศุสัตว์อินทรีย์เนาะคำว่าปศุสัตว์อินทรีย์เนี่ย มันก็ไม่ต่างกับพืชอินทรีย์บางครั้งบางคราวเนี่ยแม้ไม่ได้ใช้ยา ในฟาร์มของเรานะครับก็อาจจะมีฟาร์มที่อยู่ข้างๆอาจจะมีแมลงไปกัดแล้วก็มากัดบ้าง เราเคยส่งไก่ชนเนี่ยไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอยากส่งไป ขนาดเจ้าชายของญี่ปุ่นเนี่ยชอบไก่ชนมากครับพี่น้องบอกว่าจะเอาไปได้ปรากฏว่ามาตรฐานของเราเราบอกว่าเราทำวัคซีนให้3-4 อย่าง 5 อย่างเขาบอกยังขาดอีก2 อย่างที่ญี่ปุ่น มีกฎหมายกำหนดไว้ส่งไปไม่ได้ครับพอไปกัดที่สนามบินดอนเมืองถูกฆ่าตายหมด นะครับตายก่อนที่จะเข้าไปสู่ก็ออกไปไม่ได้
ครับผม
ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นคนไทยเราก็อย่าตื่นตระหนกเกินไปเลยครับ
ครับ แต่ ครับครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับยุโรปเราไม่ได้เปิดให้ส่งไปก็ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้นะครับได้ข่าวว่าประตูเปิดนะครับประตูน่าจะเริ่มเปิดแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นควายเป็นหรือควายชำแหละ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญ และอีกประการหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ในควายอาจจะน้อยนะครับแต่ในวัวนี่เยอะก็คือเรื่องของ สารเร่งเนื้อแดง นะครับตอนนี้ก็ เครือข่ายผู้เลี้ยง โคเนื้อนะครับแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับแต่มันก็อย่างว่านะสังคมบ้านเราก็ยังมีที่ มีคนดีคนชั่วทุกวงการนะครับก็ยังมีการลักลอบในการใช้สารเร่งเนื้อแดงตรงนี้ บางประเทศเนี่ยท่านเชื่อหรือเปล่าว่า แทนที่จะกลัวสารเร่งเนื้อแดง กลับอยากให้มีสารเร่งเนื้อแดง กรรมการน่าจะ
ควายที่มีเล็บเป็นก้ามปูนะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่ามันจะถ่ายไปถึงชั้นลูกได้นะครับผมเคยเห็นผมเคยมีควายแล้วก็เล็บเป็นก้ามปูก็เวลาถึงชั้นลูกก็จะเป็นก้ามปูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานของพ่อพันธุ์สำคัญเหมือนกันในการที่จะจ่ายลูกไปสู่อนาคตนะครับเพราะฉะนั้นพ่อพันธุ์จะต้องมีเล็บที่หนา แข้งขา เล็บหนาเกินไปอย่าไปเหยียดขาหลังมากจนเกินไปมันจะทำให้ คนมองไม่บอกว่าหลังอ่อน นะครับหลังอ่อนปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นควายเด็กที่มีอนาคตครับแต่ไม่รู้ว่าท่ายืนนี้ไหนดูหลังจะไม่ค่อยตรงตอนที่ดูในมุมนู้นนะครับก็ขอบคุณน้องที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณมากครับ หมายเลข33นะฮะหมายเลข33ก็ถือว่าเป็นควายเด็กที่มีอนาคต ก็
ให้ชิดรั้วนะครับเวลาควายเดินนะครับ รุ่นนี้ก็จะบังคับยากหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่หย่านม <laughs> เพิ่งหย่านมมานะครับออกจากแม่มา
ครับน้องไหมครับวันนี้ ผมสำรวจดูแล้วว่าเรามีความผิดพลาดอยู่ข้อหนึ่งเรายังไม่ได้แนะนำกรรมการในงานสักหน่อยนะครับ
อ๋อต้องขออภัยนะครับท่าน <laughs> โอ้ขออภัยกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำท่านกรรมการตัดสินนะครับท่านเป็น ปัจจุบันท่านมีตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับเป็นชาวอุทัยธานีโดยกำเนิดนะครับเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 29 นะครับและก็เป็นนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 45 นะครับ ปัจจุบันนี้ท่านควบคุมดูแลคดีสำคัญสำคัญอยู่มากมาย โดยเฉพาะคดีผู้กำกับโก้กับ โจ้นะผู้กำกับโจ้นะของนครสวรรค์นะครับนี่ท่านไปท่านออกสื่อครับก็ขออนุญาตแนะนำให้พวกเรารู้จักนะครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นเซียนควายนะครับพ่อของท่านนะครับในอดีตนี้ก็เลี้ยงควายมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าควายตัวไหนออกจากท่านบ้างนะครับผมจำไม่ได้เลยครับเป็นร้อยๆตัวนะครับแล้วก็เป็นแชมป์แล้วก็แกรนด์แชมป์เยอะที่สุดในเมืองไทยนะครับออกจากท่านเลยนะครับ
ครับพันธุกรรมดีๆนี่จากควายงามเมืองอุทัยธานีของท่านผู้กำกับนี่แหละครับ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับแม้จะมีอาชีพตำรวจนะครับก็จะมีเลี้ยงทั้งไก่ชนเลี้ยงทั้งเป็ดไข่นะครับเลี้ยงควายนี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ ทีมงานท่านก็เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ในความรับผิดชอบในเรื่องของการปราบปรามเนาะประเทศไทยเรายุคนี้เนี่ย ยุคเราต้องบอกเนาะตำรวจกำลังงานเข้าเยอะใช่ไหมครับช่วงนี้นะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่คอยปราบปรามนะครับในเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องบอลเรื่องมีปัญหาทุกเรื่องครับเรื่อง ฆาตกรรมต่างๆนะครับในตำแหน่งของปราบปรามก็ต้องบอกว่างานเยอะครับ แต่ท่านยังเสียสละเวลานะครับในการที่จะมาช่วยพัฒนาควายไทยเรา ก็จะเจียดเวลามานะครับ บางครั้งบางคราวถ้าเป็นไม่ใช่วันหยุดเนี่ยท่านก็ไปยากลำบากเหมือนกันบางครั้งอาจจะชั่วอายุ ที่เราเรียกว่า generation นั่นเอง ถ้าอย่างควายที่อยู่ในเนี้ย generation ถัดไปก่อนหน้านี้พวกเราพอจะรู้ใช่ไหมครับพ่อมันเป็นใครแม่มันเป็นใคร แต่ปู่ล่ะย่าล่ะเหนือปู่เหนือย่าทวดอะไรเหนือทวดที่มันเขาเรียกอะไรไล่ไปนะครับ ในพันประวัติของโคเนี่ยที่เขามีการบันทึกไว้ที่เป็นสมาคมที่ได้รับการรับรองอย่างสมาคมบราห์มันแห่งอเมริกาเนี่ย เมื่อเขานับย้อนไป20 generation 20 ชั่วอายุ เขายังรู้หมดเลยนะครับเพราะนั้นมันจะดูออกหมดว่า ปู่ย่าตายายพี่น้องของเขาเนี่ย ได้รับเกียรติขนาดไหนเป็นแชมป์มาขนาดไหนอย่างไร เวลาเขาซื้อขายเนี่ยบางทีนี่แทบจะไม่ดูตัวเขาดูพันประวัติ อยากได้ลูกเนี้ยเหมือนไก่ชนนั่นทำไม
ครับ
นะอยากได้ลูกไอ้มณีแดงไม่รู้เก่งไม่เก่งถ้าลูกมันคิดว่ามันเก่งแน่อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าดูจากพันประวัติบ้านเราก็เรียกว่าดูจากโคตรเหง้าเหล่ากอนั่นแหละนะถ้าโคตรเหง้าเหล่ากอดีเนี่ย ตระกูลเนี้ย เราจะเลือกลูกเขยเลือกลูกสะใภ้ตระกูลเนี้ยบางทียังไม่รู้หรอกคือตระกูลนี้อาจจะมีดีมีชั่วแหละแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลเนี้ยเหมือนว่า น่าจะรับรองได้ระดับหนึ่งอันนี้ก็คือเราดูเหมือนพันประวัตินะครับทีนี้ในควายไทยเราเนี่ย ก็ทำมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่า อาจจะยังไม่หลาย generation แล้วก็หน่วยงานหรือองค์กรที่จะรับรองเนี่ยบางครั้งบางคราวก็อาจจะยังขาดตกบกพร่องอยู่นะครับบางครั้งบางคราวก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความแม่นยำ บางทีคนไทยเราเนี่ย บางทีก็เรียกว่าปีจริงก็มีนะย้อมขายย้อม อาจจะลูกจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่วันเดือนปีเกิด ก็เหมือนสมัยคนไทยเราเนี่ย สมัยก่อนเราบอกโอ้ ท่านเคยเจอไหมครับน้องเกษียณก่อนพี่ น้องเกษียณก่อนพี่ยังเคยมีนะครับในวงการราชการในสมัย เพราะว่า หนึ่งแจ้งผิดสอง ฝ่ายปกครองนี่มั่วให้
ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากไฟไหม้หลักฐาน
ใช่ใช่
เวลาไปแจ้งเกิด ดันน้องอายุมากกว่าพี่ เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ
เป็นไปได้ครับคุณแม่ผมเกิดก่อนพี่สาวครับ <laughs> คุณแม่ผมเกิดก่อนพี่สาว
อย่างนี้เรียกว่าความแม่นยำในเรื่องน้องเกิดก่อนพี่มีเยอะ
เรียนเชิญท่านรองเลยนะครับ
ครับก็ มีรอบ ที่สองกันไปนะครับ ก็หมายเลข3ก็ต้องชมว่าเลี้ยงสมบูรณ์ดีนะครับ ก็จะมี ดูแล้ว เรื่องช่วงขาหรือความสูงแล้วก็ความยาวของลำตัวนะครับที่อาจจะต้องพัฒนา ก็ชื่นชมนะครับว่าเลี้ยงตั้งใจเลี้ยงควายสมบูรณ์ดีได้มาร่วมงานขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณครับ ก็ อันนี้หมายเลข6ครับ16ใช่ไหม16ก็ ควายมีความสูงความยาวของลำตัวดีนะครับแต่ความลึกของลำตัวกับความกว้างเนาะ ความลึกคือตั้งแต่แนวหลังนี้อาจจะยังไม่มากแล้วก็ความกว้างคือทั้งสองด้านซ้ายด้านขวานะครับก็ อาจจะ คือควายโครงสร้างดีความสูงยาวดีแต่ถ้าเลี้ยงให้เติมให้หนาก็จะ สมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่านี้นะครับขอบคุณมากครับ อันนี้หมายเลข1หมายเลข1นะครับก็ลำตัวยาวดีแนวหลังตรงนะครับลำตัวยาวดีแนวหลังตรงแต่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นอาจจะมีขาซ้ายแบะนิดๆเนาะขาซ้ายแบะนิดๆแล้ว ดูด้วยส่วนลูกของลูกกระทะก็จะ บิดไขว้เยอะไปหน่อยนะบิดไขว้เยอะไปหน่อย ก็เปรียบเทียบกับตัวที่เหลือแล้วก็อาจจะยังไม่เท่าตัวที่เหลือนะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมงานครับ ส่วนหมายเลข2หมายเลข2ก็ อันนี้ก็จะลำตัวยังไม่ค่อยยาว ลำตัวมีตุ่มๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรก็ขอบคุณครับที่ตั้งใจมาร่วมงานนะครับขอบคุณผู้ที่ไม่ได้ผ่านรอบปรบมือให้กำลังใจกับรอบ4ตัวครับที่ยังไม่ได้ผ่านเข้าไปขอบคุณครับ
ครับก็เข้มงวดเข้ามาทุกที่นะครับจาก20ตัวนะครับก็ตอนนี้เหลือ7ตัวเป็นไงครับน้าใหม่ครับ
โอ้โห7ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็คำนวณของผมไปด้วยกับท่านรองผู้การอยู่นะครับว่า
ครับ
ท่านจะเอาตัวไหนบ้างมันจะตรงกับผมนะครับใกล้เคียงนะครับถือว่าผมก็เริ่มที่จะดูควายออกแล้วครับ <laughs> ก็เริ่มจะมีความรู้หลังจากที่ได้นั่งอยู่บนเวทีหลายสนามนะครับก็เริ่มดูไปด้วยนะครับแต่ละชุดตัดสินนะครับ เราก็เริ่มคลิกของเราไปว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับอาจารย์ก็เริ่มเข้าใจในหลักเกณฑ์ของการตัดสินขึ้นมาพอมีบ้างนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับท่าน ผู้ตัดสินนะครับบอกพูดถึงเรื่องของลูกอัณฑะเนาะ ก็อยากเอามาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งในเชิงของวิชาการนะครับ ลูกอัณฑะนี่ถือว่าเป็นเครื่องเทศประจำเพศผู้ ที่มีผลต่อการคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์นะครับ สิ่งที่เป็น สิ่งที่มองเห็นจากลักษณะภายนอกนะครับ เขาเรียกว่าถูกประเมินโดยผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าทำไมอัณฑะเล็กอัณฑะใหญ่อัณฑะน้อยอัณฑะบิด มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับการนำไปพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ ลูกอัณฑะนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับพี่น้องครับ ลูกอัณฑะของควายนี่ถือว่า ยังไม่ใหญ่มากนะถ้าเราเปรียบเทียบกับน้ำหนักตัว เราลองดูความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับว่า สังเกตดูว่าลูกอัณฑะควายขนาดพ่อควาย รุ่นซีเนียร์นะครับก็คือรุ่นฟันแท้3คู่แล้วเนี่ย บางทีลูกอัณฑะเล็กกว่าลูกอัณฑะวัวด้วยครับแต่ที่สำคัญเนี่ยหลายตัวลูกอัณฑะเล็กกว่าลูกอัณฑะแพะ แพะนี่เป็นถือว่าเป็นสัตว์ที่ลูกอัณฑะใหญ่ นะหรือเราไปเปรียบเทียบกับลูกอัณฑะหมูดีครับคือที่ผมพูดนี่ลูกอัณฑะมันโชว์ให้เห็นสัตว์ภายนอก สัตว์หลายสายพันธุ์ลูกอัณฑะมันอยู่ข้างในใช่ไหมครับอย่างสัตว์ปีกเนี่ยลูกอัณฑะก็มีนะแต่อยู่ข้างในไก่เป็ดอะไรเงี้ยห่าง แต่พวกที่โชว์ให้เห็นเนี่ยเราลองเปรียบเทียบดูนะครับ ถ้าเราดูจากลักษณะภายนอกก็เป็นระดับหนึ่ง แต่จากที่เคยมีการผ่าตัด เอาลูกอัณฑะออกมาวางชั่งกิโลเนี่ยนะครับ โอ้ลูกอัณฑะหมูนี่ไม่น้อยนะหมูพ่อพันธุ์หนักแค่300โล นะลูกอัณฑะใหญ่แพะเหมือนกันครับหนักแค่120โลพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ลูกอัณฑะใหญ่กว่าควายอีก ทีนี้นั่นแปลว่าในเรื่องของการมีลูกอัณฑะใหญ่หรือเล็กเนี่ยมันมีผลต่อการในการผลิตน้ำเชื้อ นะครับการผลิตน้ำเชื้อเหมือนที่น้าไหมได้พูดไปสักครู่ว่า เวลารีดน้ำเชื้อออกมาเนี่ยเวลาจะบรรจุในหลอดมันก็จะมีสมมติว่า มันมีเชื้อที่ไปส่องกล้องดูเนี่ยเป็นพันกว่าล้านตัว
ครับ
เวลาปกตินะครับ เอาละครับท่านกรรมการตัดสินก็น่าจะวิเคราะห์ได้แล้วครับเชิญครับ
ครับก็เหลือ5ตัวสุดท้ายนะครับหมายเลข19นะฮะ19ก็มีความสูงความยาวดี นะครับมีสูงยาวดีแต่เรื่องอัณฑะจะบิดหน่อยเนาะบิดหน่อย แล้วก็ความลึกของลำตัวนะครับความลึกของตัว ก็วันนี้ไม่ได้ไปต่อขอบคุณหมายเลข19ที่มาร่วมงานนะครับครับ หมายเลข20หมายเลข20เป็นควายที่ผิวพรรณสวยงามนะครับผิวพรรณสวยงาม หน้าตาหล่อรูปทรงลำตัวดีนะครับแต่การยืนของขาหลังเนี่ยมันจะยืนชิด เข่าหลังชิดเกินไปแสดงถึงความแข็งแรงครับความหนาของเล็บอาจจะต้องเติมหน่อย นะครับผิวพรรณดีนะครับผิวพรรณดีรูปทรงดีน้ำเลี้ยงจัดมาดี สัดส่วนดีแต่ว่าเวลายืนจะยืนสังเกตเห็นหลายรอบก็ยืนเข่าหลังชิดมันแสดงถึงความไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นถามว่าการจัดท่าทางการยืนนะครับต้องขออนุญาตเรียนพี่น้องว่า ท่าทางการยืนของควายเนี่ยต้องยืนขาหลังอ่ะอย่าชิดหรือไขว้กันนะเพราะฉะนั้นคนจูงเนี่ยต้องไปฝึกท่ายืนด้วย ควายบางตัวเรายืนด้วยความเคยชินของควายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะผู้จูงหรือผู้จัดท่าเนี่ยก็ต้องจัดให้ยืนดีด้วย การยืนของควายเนี่ยดูคร่าวๆเลยเหมือนยืนตัวที่ตัวแรกครับฝั่งขวาแล้วยืนแค่ประมาณช่วงเท้าช่วงประมาณระวังขาไม่ไปกันอันนี้ถือว่าวางตำแหน่งขาได้ดีนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างได้อันนี้ก็ขอบคุณหมายเลข19 20ที่มาร่วมงานครับขอบคุณมากครับ
เอาตรงกลางๆสนามเลยนะครับ
ครับจะได้เห็นทั่วถึงครับ
ตรงกลางๆสนามนะครับ
ถ้าชิดหน้าเวทีไปข้างหลังก็ไม่ค่อยเห็น
ครับผม
ครับ
เอาตรงกลางสนามเลยครับ แถวตอนเรียงหนึ่ง หันหน้าเข้ามาทางเวทีครับ เอาหน้ากระดานใช่ไหมครับ หน้ากระดานครับหน้ากระดาน
ลงที่ ท่านกรรมการน่าจะ ได้ข้อมูลเต็มที่แล้วครับเชิญครับ
ครับก็ได้ดูกันเยอะแล้ว <laughs> ก็ขอดูเช็คลงท้ายอีกทีหนึ่งก็โอเคมีคำตอบแล้วครับก็เปรียบเทียบครับหมายเลข6กับหมายเลข15ก่อนนะครับก็หมายเลข6หมายเลข15ก็หมายเลข6ถือว่าเป็นควายที่กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับกระดูกแข้งขาใหญ่อกกว้างดีผิวพรรณดีนะครับก็ กระดูกขาหลังอะไรต่างๆดีตอนแรกดูว่าไข่ลงไม่ครบนะครับแต่ไข่ก็ลงครบพอยืนหดแล้วเอียงไม่เท่ากันนะครับเปรียบเทียบกับหมายเลข15นะครับหมายเลข15ก็จะเป็นควายที่กระดูกแข้งขาพอกัน นะแต่เหลี่ยมลำตัวเหลี่ยมไหล่ดีนะครับเป็นตัวเหลี่ยมไหล่ดีมากนะครับหลังตรงนะครับก็ ต้องเรียนพี่น้องนะครับว่า ในฐานะผมเคยเลี้ยงควายเคยส่งควายเข้าประกวดเนี่ยเข้าใจนะครับควายบางตัวเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องบอกว่าโอ้โหมันทำไมบังคับไม่ได้ไปให้ได้รางวัลนู่นนี่นั่นต้องเข้าใจว่าควายบางตัวตอนอยู่บ้านเราเนี่ยมันอาจจะเชื่องแล้วเราบังคับได้แต่พอมาในเวทีก็อาจจะตื่นก็เป็นไปได้นะครับอันนี้มองในมุมที่เข้าใจคนเลี้ยงควาย นะครับก็ไม่ได้ว่าโอ้เห็นดิ้นเอาไม่อยู่นู่นนี่นั่นแล้วไปตกรอบทั้งที่เขาสภาพเขามาดีนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนให้พี่น้องทราบนะครับก็ ความ เป็นลักษณะพ่อพันธุ์เขาดีแนวหลังตรงฮะแนวหลังตรงแข้งขาดีท้ายก็ดีนะครับท้ายก็เต็มดีนะครับท้าย คนหางเข้าอะไรต่างๆดีนะครับก็กรรมการพิจารณาให้หมายเลข15ได้อันดับที่4หมายเลข6ได้อันดับที่5ครับครับ ดึงขึ้นมา3ตัวครับดึงมา3ตัว ครับหมายเลข7หมายเลข7เป็นควายที่ลักษณะกล้ามเนื้อดีมากครับกล้ามเนื้อดีมากก็ท้ายกว้างหลังตรงลำตัวลึกดีอะไรดีนะครับแล้วก็ท้ายกว้างดีนะครับแต่ก็ดูด้วย อายุอานามหรือว่าดูสัดส่วนช่วงขาอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าความสูงก็อาจจะยังไม่มากเป็นฝ่ายตกล่ำๆแต่ว่า เลี้ยงดีมากนะครับและทรงลำตัวกล้ามเนื้อดีมากนะครับ ในส่วนเบอร์32 32ก็ถือว่าเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างดีอนาคตก็ความสูงมาเหนือกว่าตัวที่หมายเลขเท่าไหร่นะ
ขาแดงครับ พ่อคือใหญ่ห้างนาแม่เป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับเปี่ยมชัยฟาร์ม อันดับที่2นะครับหมายเลข32ฟ้าลั่นครับพ่อชื่อบิ๊กเบิร์ดแม่ชื่อบิ๊กอุทัย เปี่ยมชัยฟาร์มเช่นกันนะครับ อันดับที่3เจ้าสุดสแนนครับพ่อชื่อเทพมงคลแม่ชื่อน้ำพลอย ชนัฐปภาฟาร์ม อันดับที่4นะครับเจ้าเขาใหญ่ ลูกเบิ่มพันล้านครับแม่เจ้าเก้ากระ จากสิริเสนีฟาร์มควายงามเมืองเพชรบูรณ์และอันดับที่5ครับมะหิงสาครับลูกใหญ่ห้างนาแม่ม่วงปิยรัตน์ฟาร์มครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ปลุกปั้นควายเข้ามาสู่สนามจนได้รางวัลในครั้งนี้ครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจจริงๆครับ ที่ฟันฝ่าอุปสรรคจาก 20 กว่าตัวนะครับเข้ามาเหลือ5ตัวสุดท้ายก็ ไม่ธรรมดาครับ ก็ต้องบอกว่าควายรุ่นนี้นะครับก็ยังจะต้องเติบโตไปอีก ยาวนานนะเพราะว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผู้ทรงคุณวุฒิได้ชี้แนะชี้นำนะครับว่า ก็ต้องดูผลงานเขาต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าบางครั้งบางคราวนะครับ ตอนเล็กๆอาจจะยังไม่ดูดี
ตัวในใช้เวลาแค่2-3 เดือนก็จะปิดหูปิดตาขึ้นมาเลยนะครับเป็นคนละตัวเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็อยู่ที่เจ้าของอยู่ที่น้ำเลี้ยงนะครับ
ใช่ครับอยู่ที่การดูแลนะครับ
ดูแล เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านต่อไปนะครับอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร